มันถ่ายทำอะไรก็ไม่รู้นะ
กดยัง
อ่ะกดแล้ว
กดแล้วเหรอ
ก็แล้วเหรอโอเคตัดได้ไง
โอเค
ตัดตัดได้แล้วครับ
ไม่
ตัดมาเลยตัดมา
จริงๆผมแค่ถามแค่ถามว่าอัดอัดประมาณว่า เผื่อคำถามอันไหนมันจดไม่ทันมันก็จะไปย้อนดูเฉยๆประมาณนั้นคือคลิปไม่ได้เอาไปใช้หรอกแค่เอา
อืม แค่ว่า
ไปดูประกอบคำตอบ
ไปย้อนดูเหมือนไปแกะโอเคโอเคโอเค
อ่าประมาณนั้น
แสดงผมพูดไปเรื่อยๆเลย
เอาไหม ได้
ใช่ครับชิวๆมาก
โอเค คิดว่าใช้คลิปด้วยตายเลย โอเค
คืออย่างนี้โอเคครับ
อ่ะ
งานเนี้ยผมถ่ายเพื่อไปทำงานอังกฤษนะ
ครับ
แล้วก็คำถามก็แบบแนวสัมภาษณ์ทั่วไปคำถามไหนอาจารย์ไม่ต้องการแบบว่าประมาณว่าอาจารย์ไม่สะดวกใจที่จะตอบก็ไม่ต้องตอบก็ได้
ไม่สะดวกใจตอบ
ตอบได้หมดแหละรู้จากจากจากสคริปต์แล้ว
อืมโอเคครับ
อืม
งั้นเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะอาจารย์ก็
ครับเริ่มเลย
คำถามแรกครับอาจารย์ช่วยเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ประวัตินะครับโอเค ประวัติผมแล้วก็อ่าผมชื่ออาจารย์สมโภชน์วงเขียดเนาะชื่อเล่นชื่ออาจารย์โพธนะฮะประวัติ ทางด้านการสอนแล้วกันเนาะหรือประวัติเรียน
ประวัติอ่าจบการศึกษา
อ่าประวัติการศึกษาเนาะอ่าระดับปริญญาตรีก่อนเนาะหรือว่า
ตีก่อนนะเริ่มตี
อ่าปริญญาตรีคือผมจบที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร อ่าสาขาเทคโนโลยีไฟฟ้า
อ่า
แล้วก็อ่าต่อจากนั้นก็ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ อ่าในสาขาครุศาสตร์วิศวกรรมไฟฟ้า อ่าแล้วก็ อ่าสุดท้ายก็คือระดับปริญญาเอก อ่าศึกษาที่อ่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า
โอเค
อ่าประมาณนี้
อ่า
ต่อ
แล้วประวัติการสอนของอาจารย์
ประวัติการสอนใช่ไหมครับ
ประวัติการ
ประวัติการสอนอ่า ในปีแรกเนาะในการเข้าเข้าเข้าเป็นอาอาจารย์ก็คือปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ คือสอนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร อ่าแล้วก็สอนอยู่ ถึงประมาณปี หกสอง ก็ประมาณ เจ็ดแปด ปี
อ่า
อ่าเจ็ดแปดปีแล้วก็ย้ายมาที่สถาบันเทคโนโลยีปทุมวัน อ่าประมาณปี หกสอง ก็ถึงปีหก หกสี่
อ่า
อ่าหกสี่หกห้าประมาณนี้เนาะแล้วก็ย้ายมาที่ สถาบันโคเซนที่ที่นี่อ่า
โอเค
รวมแล้วก็สิบสิบสิบปีได้
เริ่มสอนตั้งแต่ยังเรียนอยู่หรือว่า
อ่าเริ่มสอนใช่ครับตอนเริ่มสอนตั้งแต่ยังเรียนปริญญาโทดีกว่า คือจบปริญญาตรีปุ๊บอ่าเข้ามาเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัย
ที่ตัวเองจบที่ตอนเรียนปกติอ่า
อ่าที่ตัวเองจบใช่แล้วก็ศึกษาปริญญาโท
อ่าเรียนไปด้วย
ก็เรียนไปด้วยสอนไปด้วยใช่
สอนไปด้วยโอเค อ่าขอย้อนอดีตนิดนึงอาจารย์
ครับได้ครับ
ตอนมปลายอาจารย์ขอถามก่อนว่าอาจารย์ชอบวิศวะ ตั้งแต่ตอนมปลายหรือเปล่าตั้งแต่ตอนแรกๆหรือว่าเพิ่งมาชอบตอนมหาลัย
อ่าตอนมปลายใช่ไหมคือมปลายน่ะผมจะดูดูว่าผมอะชอบชอบอะไรก่อนเนาะ
อ่าใช่ใช่
อย่างเช่นเอ่อวิวิชาที่เราจริงๆอะวิศววิศวะนะตอนมปลายเนี่ยก็ก็ก็มีอยู่ในหัวเนาะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็คือทางด้านเกี่ยวกับสุขภาพพวกพยาบาลอะไรพวกเนี้ย
อ่า โอเค
อ่าแล้วก็พอเรียนพอเรียนปุ๊บมันไปเจอวิชาช่วงอ่ามมมมปลายเนาะมันจะมีมต้นและมปลายช่วงมปลายมันจะเป็นวิชาวิทย์
อ่ามปลาย อืม
ผมเรียนสาขาวิทย์คณิตมันก็ไปเจอวิชาพวก
อ่า
อ่าชีวะเคมีเนี่ย
อ่าโอเคเข้าใจ
ผมผมไปเจอชีวะเคมีเนี่ยมันมันมีความรู้สึกว่ามันยาก
วิชาจำวิชาจำใช่ไหม
อ่า วิชาจำใช่แล้วทีเนี้ย
ใช่จำเข้าใจเข้าใจ
ผมไปเจอฟิสิกส์
อืมฟิสิกส์
อ่าฟิสิกส์เอ้ยฟิสิกส์เราเราเข้าใจแล้วมันมีคาบที่มันเป็นอ่าเกี่ยวกับการต่อวงจรเกี่ยวกับไฟฟ้าอะไรเงี้ยผมก็เลยหันเฮ้ยทางวิศวะเราน่าจะมาทางด้านนี้
อืม อ๋อ
ดีกว่าก็เลยมาเรียนทางด้านวิศวกรรม
โอเค อ๋อก็คืออาจารย์ชอบวิศวะก็คือที่ก็คือประมาณว่าอาจารย์ชอบไฟฟ้ามากสุด
อ่าใช่ครับคือเราชอบตรงที่เราเรียนเราเรียนอยู่อะเราเราดูว่าวิชาไหนที่มันไปมันไปมันไปได้อ่าอย่างเช่นไปเจอเคมีกับชีวะเนี่ยไปไม่ได้แน่นอนก็เลยเฮ้ยหันมาทางด้านคำนวณดีกว่ามันจะดีกว่าโอเคครับประมาณนี้
อืมอืมโอเค อ่าโอเค
แล้วรุ่นอาจารย์นี่เพื่อนเพื่อนอาจารย์ก็เป็นสนใจด้านแบบนี้หรือเปล่า
อ่าอะไรนะครับเป็นอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สังคมอาจารย์
อ๋อสังคมใช่ไหมครับ
สังคมประมาณนี้
ก็เพื่อนในรุ่นมัธยมหรือว่าหรือว่า
เอามปลายไหมหรือว่ามปลายดีกว่า
มปลายเนาะเอามปลายแล้วกันมปลายก็มีมีผมคนเดียวที่ที่มาสายสายอ่า
ไปฉีดกับคนอื่นมา
อ่าฉีกมาเลย อ่าส่วนมากเพื่อนก็จะจบวิศวะนี่แหละแต่เขาไม่ได้เป็นอาจารย์ก็วิศวะแต่ก็อยู่สายวิศวะด้วยกันนี่แหละแล้วก็มีครูอยู่คนสองคนนั่นสายครูเลยเป็นครูโรงเรียนอะไรเงี้ยอืมประมาณนี้แต่ผมว่าฉีกมาเลยอ่าเรียนปอโทปีเอกอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วตอนที่อาจารย์เลือกจะเอาฟิสิกส์เนี่ยอาจารย์คิดว่าฟิสิกส์มันจะทำเป็นอาชีพอะไรได้บ้างตอนแรก
ตอนแรกใช่ไหมครับตอนแรกที่เรียนฟิสิกส์ก็คือหนึ่งมันมีฟิสิกส์ทางไฟฟ้าไงผมก็เลยเอ้ยแสดงว่าเราเรียนไฟฟ้าได้เพราะฟิสิกส์เราทำได้เพราะเขาอ่าครูนะเราเรียกครูดีกว่านะโรงเรียนครูเขาแนะนำว่าเอ้ยถ้าเราได้ฟิสิกส์อ่ะ มันทางคำนวณมันเกี่ยวกับรถฟิสิกส์มันก็มีพวกไฟฟ้าพวกอะไรพวกเนี้ยผมก็เลยเออน่าจะเรียนทางฟิสิกส์เออแสดงว่าอาชีพของเราก็คือถ้าเราไปต่อไฟฟ้าเราก็จะทำอาชีพทางไฟฟ้าได้พวก
โอเค
อ่าโรงไฟฟ้าอะไรพวกเนี้ยอืมตอนนั้นที่คิดนะ
อ๋องั้นอ่าอ่าอ่าพอจะรู้แล้วว่าอาจารย์สอนมาก่อนใช่พอรู้แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าอาจารย์รู้จักโคเซนตอนไหน
อ๋อคอเซโคเซนใช่ไหมครับเออรู้จักโคเซนตอนประมาณปี หกสี่ อ่าหกสี่
คือรู้จากอะไรอาจารย์
รู้จักเว็บไซต์ที่เขาประกาศ
อ๋อ
ประกาศรับแล้วประกาศรับเฮ้ยเขารับวิศวกรรมไฟฟ้าอ่าปริญญาเอกใช่ไหมผมก็เลยดูเฮ้ยแล้วผมก็ศึกษาเข้าไปดูในเนื้อเนื้อของโคเซนอ่าผมก็เลยรู้ว่าเฮ้ยโคเซนเขามีทั้งวิศวะ อ่าอ่าวิศวะเมคคาทรอนิก
อืมอืม
วิศวะคอมพิวเตอร์แล้วก็ที่จะเปิดใหม่ new new department ใช่ไหม
อะไรโต
ก็คืออ่า
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กอิเล็กทรอนิกส์อ่าและไฟฟ้า
อ่าใช่
ใช่ไหมอิเล็กทรอนิกส์และ electrical engineering ก็เลยเฮ้ย เลยเลยเลยเข้าไปดูในหน้าเว็บว่าพวกเราเรียนอะไรกันบ้าง อะไรเงี้ยมีความรู้สึกว่าเอ้ย
อืม
มันน่าสนใจ อ่าน่าสนใจที่ที่ที่เข้ามาสอบที่ที่โคเซน
คือสนใจเนื้อหาที่อาจารย์สอน
อ่าที่รู้แล้วก็คือหนึ่งหนึ่งเลยก็คือทางด้านภาษา อ่าโคเซนเนี่ยพวกเราเด่นอยู่แล้วทางด้านภาษาไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นอังกฤษใช่ไหม
อ่าครับ
อ่าก็เลยเอ้ยน่าสนใจนะอะไรประมาณนี้
แล้วตอนอาจารย์ดูนี่อาจารย์ดูแค่คอเซนหรือว่าดูโรงเรียนอื่นมาด้วย
อ่าดูโคเซนครับเพราะว่าเพราะโรงเรียนเนี่ยจะเป็นมหาลัยไงเพราะว่าผมผมมาทางด้านมหาลัยใช่ไหมครับ
อ่าใช่
แล้วเห็นเห็นโคเซนเฮ้ยโคเซนก็มหาลัยนี่แหละแต่มีความรู้สึกว่า
มหาเยอะมหาเล็กๆหน่อย
เหมือน อ่าเล็กเล็กมันเป็นเหมือนองค์กรหนึ่งอ่ะอ่าองค์กรหนึ่งเออแล้วแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยมัน เราเห็นพวกเราอ่าเห็นเห็นเห็นโปรไฟล์พวกพวกเราอ่ะ เฮ้ยเด็กโอเคอะไรประมาณเนี้ยเออเฮ้ยเราสามารถจะ
อืม อ่าโอเค
พัฒนาเด็กตัวนี้ไปได้นะอะไรประมาณเนี้ย อืม
แล้วขอถามนิดหน่อยพอพอรู้แหละว่าอาจารย์สอนอะไรแต่ว่าอยากจะรู้นี่หน่อยว่าอาจารย์สอนแค่ปีสองอย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่ายังไง
อ๋ออาจารย์สอนถ้าเป็น main เป็น main เป็น main อ่า teacher ก็คือปีสอง
ปีสองก็คือ
อ่าปีสองปีแรกเลย
ได้รู้ circuit electrical circuit อย่างเดียว
อ่าใช่ electrical circuit หนึ่งแล้วก็แล้วก็ถ้าถ้าเป็นแบบ co อ่า co teacher ก็มีปีสี่เทอมนี้จะเป็นปีสี่กับปีสอง อ่าปีสี่กับปีสองเหมือนอ่าปีสี่ก็จะเป็นพวกอ่าวงจรเหมือนกันอ๋อแล้วก็ปีสามด้วย อ่าปีสามก็จะเป็นอ่า อ่าวิชาเครื่องมือวัดพวก measurement พวกเนี้ย อ่าปีสี่ก็จะเป็น
อืม
mechatronics เป็นพวก lab work อะไรไปเลยประมาณนั้น
อ่าโอเคครับ จากที่สอนมากี่ปีแล้วอาจารย์ถึงปียังอ่ะอาจารย์สอนถึงปี
ที่นี่ใช่ไหมครับอ่าหกเดือน
ใช่ที่นี่ หกเดือนเนาะ
หกเดือนใช่ใช่
ถามเราว่าไอ้หกเดือนเนี้ย อ่าถามเรื่องเด็กก่อนดีกว่า
อ่า
คิดว่าเด็กที่นี่เป็นยังไงอาจารย์
เด็กที่นี่นะอันนี้บอกแบบเปิดใจเลยอันนี้อ่าเปิดใจเลยคือเด็กที่เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าหนึ่ง เก่ง แน่นอนนะเก่งหัวไว อ่าหัวไวมากแล้วก็ สอนอะไรก็เหมือนอ่าสอนอะไรรับรับได้หมด อ่าการสอนเด็กเก่งนะผมบอกเลยนะการสอนเด็กเก่งจะทำอาจารย์เก่งไปด้วย เข้าใจไหมอ่า
อ่า อ่าใช่ใช่
ถ้าถ้าเด็กเด็กเก่งเด็กเก่งเนี่ยเขาจะถาม เขาจะถามเขาจะถามเขาจะถาม ใช่เขาจะถามตลอด คือเด็กเก่งอาจารย์ก็เก่งตาม ไม่ใช่ไม่ใช่อาจารย์เขาก็ไม่ใช่อาจารย์ก็เก่งแล้วทำให้เด็กเก่งจริงๆอะเด็กเก่งทำให้อาจารย์เก่งตาม
กดดันแล้วใช่ไหมรู้สึก
เอ
พูดมาตั้งพูดมาตั้งนานนี่กดดันอะไรเลย
อ ไอ้แต่แต่ผมผมมีความรู้สึกจริงๆผมผมเคยสัมผัสมา
อ่า
อืมพวกเราอ่ะป้อนอะไร งับได้หมดป้อนอะไรกินได้หมดอ่ะ เออ
อ่า
แล้วแล้วเหมือนเราเหมือนเรายังเด็กด้วยมั้งหัวมันเลยเข้าใจอะไรง่ายหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ
รู้สึกแบบว่าเด็กที่นี่ต่างจากเด็กโรงเรียนอื่นมากใช่ไหมต่างจาก
ต่างจากมหาลัยอื่นๆซะส่วนใหญ่
มหาลัยเขาแบบยังไงอาจารย์
เขามหาลัยเนี่ยเขาจะเหมือนเหมือนแบบอ่าอย่างเช่นสอนเนี่ยเขาไม่ได้ลงลึกไง
อืม
เออเขาไม่ได้ลงลึกเหมือนเหมือนของเราอะสอนเลยลงลึกลึกมากๆลึกมากๆเลยนะ
อ่าใช่
อ่าลึกมากๆอย่างเช่นผมยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ได้
ยกตัวอย่างอย่างเช่นมหาลัยเกี่ยวกับพวกมอเตอร์
อืม
อะอย่างพันมอเตอร์เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาอ่าการกลับทางหมุนเนี่ยใช่ไหมกลับทางหมุนหมุนซ้ายหมุนขวากลับด้วยด้วยด้วยยังไงก็คือแค่กลับกลับเฟสอ่ากลับเฟสแต่เราอะลึกเข้าไปอีกทำไมถึงกลับเฟสทิศทางของสนามแม่เหล็กทิศทางของเส้นแรงแม่เหล็กมันมันอ่า
อ่าใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่
ประมาณเนี้ย
อ่า
เราก็จะลึกเข้าไปอีกมหาลัยก็แค่รู้ว่ากลับเฟส A เฟสเป็นเฟส B อะไรเงี้ยถ้าสามเฟสเนาะเออประมาณนี้
ถามแล้วผมถามงานอดิเรกอาจารย์เลยก็ได้
ได้เลย
ถามได้เลย
อ่าโอเค พอพอคือจริงๆอ่ะรู้แล้วแหละว่างานอดิเรกจานอะไรแต่ถามก่อนว่าอ่าไอ้ที่จานชอบเล่นกล้ามเนี่ยจานอ่าเรียกว่าอะไรไปเริ่มตอนไหนบอกว่าชอบมานานแล้วใช่ไหมหรือเปล่า
ชอบการสอนใช่ไหม
ไม่ใช่ครับงานอดิเรกครับที่แบบ
อ๋องานอดิเรก
เล่นกล้ามปั้นกล้าม
ที่เข้ายิมเนาะ อ่าชอบมา นานแล้วล่ะชอบมาสมัยตอนเป็นอาจารย์อยู่อ่าตอนเป็นอาจารย์อยู่น่าจะเป็นปีห้าสี่นี่ผมเริ่มเล่นแล้วแต่ไม่ไม่ได้เล่นเลยจริงจังมากคือคืออาจารย์เป็นคนผอมไง
อืม
เป็นคนผอมแล้วตอนเนี้ยผอมมากๆอ่ะอ่าแล้วเราก็อยากอยากอยากมีกล้ามเนื้อไม่ได้อยากมีกล้ามนะอยากมีกล้ามเนื้อก่อน
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
อืมแล้วก็ปีห้าเจ็ดก็เริ่มเริ่มเล่นมาจริงจังอ่าจนถึงทุกวันนี้
ดูทรงแล้วอาจารย์เหมือนเล่นแบบไม่ใช่ไม่ใช่ cutting อ่ะเป็น bulking มากกว่าที่แบบว่าเออเน้นเน้นเนื้อมากกว่าอ่า
เออ คือผมเล่นเรื่อยๆผมไม่เน้นแบบกล้ามใหญ่
ไม่ได้เหมือนแบบไอ้ที่มันดูในดูในทีวี
อ่าไม่ได้แบบ เราเล่นเล่นแบบใส่เสื้อแล้วโอเคอะดูดีมีกล้ามนิดๆอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่าเข้าใจ อ่า ถ้าไม่เล่นกล้ามแขนนี่เล่นกล้ามปูได้ไหมอาจารย์
อะไรนะ
ถ้าไม่เล่นแขนถ้าไม่เล่นกล้ามแขนแล้วเล่นกล้ามปูได้ไหมอาจารย์
กล้ามกล้ามปู
อ่า
อ๋อ
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
เป็นมุกนะเป็นมุกโอเค
โอเคทีนี้ผมถามนิดนึงครับขอดูขอดูคำถามมัน
อ่ะได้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 
คืออย่างนี้ครับคืออาจารย์ลองอันนี้ขอพูดเรื่องอนาคตนะอาจารย์อาจารย์ลองเดาอนาคตของโคเซนได้ไหมหรือว่าแล้วก็พูดถึงตัวเองได้ไหมว่าอาจารย์จะไปยังไงต่อ
อ่า อ่าโอเคเนาะถ้าผมผมพูดเรื่องนี้ก่อนอนาคตของโคเซนนะที่ผมมองนะตอนเนี้ยโคเซนยังใหม่นะครับเพราะยังไม่มีจบสักรุ่นเลยเนาะยังใหม่อยู่แล้วอะไรก็เริ่มที่ผมเข้ามาแรกๆอ่ะมันมันก็อะไรยังไม่เข้าที่เนาะตอนเนี้ยผมเข้ามาหกเดือนผมมีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มจะเป็นร่องเป็นเริ่มเข้าที่แล้ว
เป็นระบบมาก
อ่าเริ่มเป็นระบบมากขึ้นใช่เป็นระบบมากขึ้นเท่าที่เราไปสัมผัสกับมหาลัยมานะตอนนี้นะเริ่มเป็นระบบมากขึ้นเดี๋ยวหลังจากเราเนี่ยสักรุ่นสองรุ่นเข้าไปเนี่ยโคเซนก็จะ
เต็มตัว
จะเต็มตัวละจะจะแบบ
อืม ถ้ารุ่นหนึ่งจบก็มันจะเรียนจบปริญญาตรี
ใช่มันมันก็จะมีมันก็จะมีแบบเฮ้ยรุ่นนี้จบแล้วนะมันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้นเมื่อเมื่อก่อนอ่ะที่ผมมาใหม่ๆอะอะไรที่เกี่ยวเกี่ยวกับตัวผมพวกสัญญาอะไรมันก็จะแตกต่างกันเออตอนนี้เริ่มพัฒนาขึ้นแล้วก็เริ่ม
อืม
อ่าเพราะว่าในอนาคตของโกเซก็จะมีปริญญาตรี สาขาก็อาจจะเพิ่มขึ้น ตอนนี้เรามีเมื่อก่อนผมมาเป็นสองสาขาใช่ไหมครับ
สองสาขาใช่ใช่ใช่
มีคอมกับแมคคาทรอนิกส์ใช่ไหมตอนนี้มันเป็นไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วใช่ไหมอนาคตอาจจะเป็น อ่าอาจจะมีเครื่องกลหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะเพราะเพราะแมคคามันเครื่องกลกับ
อืม
อ่าไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รวมกันไง
เออเพราะว่าอาจจะเอาแม่คามาแยกอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าอาจจะมีเครื่องกลก็ได้ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เอาจริงๆนะรู้สึกว่า เรียนแมคคาแล้วรู้สึกว่ามันได้ทุกอย่างแล้ว
อ่าใช่ก็
ใช่
ศาสตร์แมคคามันเอาศาสตร์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์รวมกับศาสตร์เครื่องกลกลายเป็นแมคแมคคาทรอนิก
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าแมคคาทรอนิกแล้วก็อนาคตผมใช่ไหมครับที่ผมมองเนาะอยู่ที่นี่ใช่ไหมผมก็อนาคตอาจารย์ก็หนึ่งหนึ่งก็คือทำตำแหน่งทางวิชาการ อ่าพศรสสอะไรพวกนี้ครับ อ่าประมาณนี้
อ่า
ทำตำแหน่ง
ตำแหน่งทำตำแหน่งทางวิชาการแล้วก็สอนไปด้วย
ก็คือให้อาจารย์ไป
อ่า
หมายถึงว่า
อ่ามาถามมาเลยถามเลย
เลื่อนเลื่อนจากด็อกเตอร์เป็น เป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ย
อ่าใช่ครับใช่ครับก็คืออ่าอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยคือคือตำแหน่งทางวิชาการก็พวกผู้ช่วยศาสตราจารย์ รองศาสตราจารย์แล้วก็สูงสุดก็คือศาสตราจารย์อ่าจากด็อกเตอร์เนาะมาเป็นผศมาเป็นนรมาเป็นรสแล้วก็สศาสตราจารย์ก็เหมือนครูครับครูก็จะเป็นคศหนึ่งคศสอง
อ่า
อ่าเหมือนกันเทียบเท่ากัน
งั้นผมขอถามได้ไหมครับว่า
อ่าได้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 
แล้วทำไมถึงต้องทำตำแหน่งเพิ่มไปเรื่อย
คือมันมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นเหมือนยศติดตัว
ได้แล้ว
อ่าหนึ่ง อ่าเหมือนเขาเรียกอะไรนะความน่าเชื่อถืออ่ะระดับหนึ่งเลย อ่ะอาจารย์อาจารย์ธรรมดาก็ นิดนึงถ้ามีด็อกเตอร์ อ่ะก็เริ่มเฮ้ยด็อกเตอร์นะ อ่าก็พอสอนะพอสอนะ คือมันเหมือนแบบว่าอย่างนี้คือด็อกเตอร์ใช่ไหมเขาจะรู้ในศาสตร์นั้นพอสอพอสอก็ทำในศาสตร์นั้น สมมุติว่าอ่ะสมมุติเราเราเรียนเราเรียนปริญญาเอก เราเรียนทางด้านเมคคาทรอนิกส์ถ้าเราจะสอบจบเราต้องหารองศาสตราจารย์หรือ
อืม
ๆทางด้านนี้ครับ
ผู้อ่าใช่นี่นี่ไงนี่ไงประเด็น
อ่า
จบทางด้านเมคคาทรอนิกส์พอสอสอนทางด้านเมคคาทรอนิกส์ เวลาเราสอบจบเขาจะเป็นน้ำหนักน้ำหนักในการเหมือนเราเฮ้ยเราทำงานเราทำงานวิจัยมาเนี่ย เหมือนเราต้องมี reference หรือหรือคนเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรอะ
อ่า
เขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนสินค้าสินค้าแล้วเรามีอะไรนะมาตรฐานอะ
อ่ามา
รองรับอะอ่าประมาณนี้
เหมือน คิว ซี มาอย่างดี
อ่าใช่ใช่ก็คือ เหมือนเหมือนเราเราทำ
หรือแบบว่า
เหมือนเราทำวิจัยอ่ะเหมือนเราทำวิจัยเราก็ต้องให้คนที่ตรวจเป็นสารของเรา แม่ค้าต้องให้แม่ค้าตรวจหรือแม่ค้าเครื่องกลตรวจไฟฟ้าให้กับไฟฟ้าตรวจ
อ่าครับ อืม
อ่าประมาณนั้น
ออกย้อนกลับไปเรื่องงานอดิเรกนิดนึงผมงงว่า อาจารย์แบ่งเวลายังไง
เอาแบ่งเวลาใช่ไหมครับงานอดิเรกเนาะอ่าไอผมว่าสำคัญสุดในการแบ่งเวลานะครับอ่าช่วงอย่างจันทร์ไออย่างเช้าถึงเย็นเนี่ยเช้าถึงประมาณสี่โมงเนี่ยเราเราผมสอนใช่ไหมครับช่วงเย็นเนี่ยประมาณห้าโมงผมจะกำหนดไว้เลยไม่ห้าโมงก็หกโมงก็ออกกำลังกาย อ่ากลับบ้านอ่าออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมครับแบ่งเวลาเนอะผมจะเป็นช่วงพอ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 เลิกจากการออกกำลังกายกลับบ้านก็อ่านหนังสือนิดอ่าทำนู่นทำนี่ทำแบบเตรียมสอนเตรียมอะไรเงี้ย
อืม
ถึงเวลาก็เราต้องแบ่งเวลานะเวลาที่สำคัญสุดอ่าอย่างเราเรียนเงี้ยเราถ้าเราเรียนทั้งหมดเลยทั้งทุกทุกทุกวันอะทุกเวลาเราเราไม่ได้แบ่งเวลาที่เรารีแลกซ์สมองเราเนี่ย
อ๋อคือแบ่งเวลาระหว่างเวลาชีวิตกับเวลาการเรียน
อ่าอ่าใช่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 ถูกต้องถ้าเราไม่แบ่งนะไม่มีแก็ปให้มันนะ ไปสมองเราเริ่มไปหมดอะเพราะว่าเราเราต้องมีช่องว่างให้มันได้ผ่อนคลาย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเพราะคือผมคลายเครียดก็คือ
สำคัญ
อ่าผมคลายเครียดก็คือเข้าฟิตเนสเข้ายิมผมหาย
บอกว่าวันนั้นเล่นขาแล้วหนักกว่าเดิม
เออคือถ้าเข้ายิมแล้วเหมือนมันได้มันได้ปล่อยมันได้ปล่อยถ้าผมเครียดนะทำตอนที่ทำวิจัยเนาะ
อ่า
วิจัยเนี่ยมันเป็นทุกคนแหละอาจารย์ต้องเครียดก็
เข้า
อ่าเขายิมบางคนมันมีอ่าวิธีการคลายเครียดมันมีหลายอย่างบางทีเราอาจจะไปเล่นดนตรีเล่นกีฬาอ่าอย่างผมเข้ายิมอะไรประมาณนี้
อ่า
อืมแบ่งเวลาก็คือเราเราต้องแบ่งเลยว่าเช้าเออเราเรียนเนาะถ้าเราเรียนใช่ไหมเช้าถึงเย็นเราเรียนหลังจากเรียนอาจจะพักสักชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไปออกกำลังกายกลับมาอ่านหนังสืออาบน้ำนอนอ่าผมก็จะผมก็จะจัดตารางไปเลยเช้าไอ้ยวันนี้ทำอะไรแต่แต่ฟิตเนสอะผมก็จะมีตารางไปเลยจันทร์อกอังคารไหล่ พุธหลัง
อ่า
กลับมาอกใหม่แล้วก็วันศุกร์พักวันเสาร์อาทิตย์ก็เตรียมการสอนจากนั้นก็เริ่มเหมือนเดิมเป็นอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะขอฟังไม่ทันไอขอตารางตารางซ้อมให้ไหมอาจารย์ผมผมเอาไปใช้
อ่าตารางตารางฟิตเนสใช่ไหม
อ่าใช่
วันจันทร์เล่นอก
อาจารย์ได้บอก
อกอกกับหลังแขน
เอาเอาไว้ไตไตนะ
อ่าไตไตไตเสร็จ
อ่าใช่
อ่าไตเสร็จเนาะเรียกไตเสร็จใช่ไหม
ไตไต
อ่าไตเสร็จก็คืออกเวลาเราเล่นอกมันโดนตรงนี้ด้วยเหมือนเรา warm เราจะได้ไม่ต้อง
อ่าใช่
warm เราก็เล่นต่อได้เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าพอไหล่เราเล่นไหล่พอวันอังคารไหล่
อาคารอะไร
อ่าไหล่ไหล่มันจะได้บ่าไหล่มันจะไม่โดนอะไรเลยมันโดนแค่ไหล่กับบ่าเราก็เล่นบ่าอ่าเล่นบ่า
อืม
อ่าเสร็จเพราะอ่าวันวันวันอังคารเนี่ยจะไม่มีอะไรเยอะไหล่อย่างเดียวแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นหลังวันพุธหลังมันก็จะโดนหลังด้วยโดนอันนี้ไตนี่ต้องเป็นใบ
แล้วก็จบ ไป
ไบเซ็ปโดนหน้าแขนแล้วก็ตรงท่อนล่าง
หัว
เอาก็เล่น forearm ไปด้วยเพราะว่ามันเวลาเราเล่นหลังอ่ะมันดึงใช่ไหม
อ่าใช่
ดึงมันจะโดนตรงนี้
ตัวตรงนั้น
ดันจะโดนตรงนี้อกไงอกเราดัน
อ่าใช่ใช่
หลังเราดึง อ่ามันก็จะโดนนี้เราก็เล่นคู่กันไปพอสุดสุดท้ายก็วนถ้าเราต้องการจะได้อะไรเราก็มาวนมาอกซ้ำอีกไหมซ้ำอกก็ได้ซ้ำไหล่ก็ได้สองวันหรือวันศุกร์เราก็เล่นก็ได้เพราะวันศุกร์ผมพักเพราะเป็นวันที่ทำ
พระหัสพระหัสอะไรพระหัสจานทำอะไรตอนนั้น
อกครับ
อก
อ่าอกซ้ำอก
เอ้ยทำไมฟังจานจานไม่เล่นขาอาจารย์
อ่าใช่ผมไม่เล่นขา ถูกต้องถูกต้องอันนี้ถ้าสังเกตนะผมไม่เล่นขาเพราะว่าผมเจ็บ
ไม่อ่ะ
ขาผมเลยเล็กไง
คือ กลัวเล็กเด็ก
ใช่บางคนบอกว่าผมเป็นโปลิโอเลยนะตัวบางคนมันใหญ่กว่าขาไง เออขาเล็กเมื่อก่อนผมตัวอย่างนี้ ขาเล็กๆเลยเพราะผมไม่เล่นขาผมเคยเล่นแล้วมัน เล่นขามันเจ็บจริงแล้วไข้เลย
เออใช่ใช่
ไข้เลยนะ
เคยเคยเคย
ทุกคนในไข้ไข้หมดนะถ้าคนไม่ไม่แบบเล่นแรกๆอ่ะ เออไข้ใช่
เล็กเดย์
อ่า
เล็กเด็
คือการเล่นออกกำลังกายเนี่ยเราเราอย่าเล่นซ้ำ
อ่ะ
อย่าเล่นซ้ำเด็ดขาดวันนี้เล่นอกพรุ่งนี้เล่นอกพรุ่งนี้เล่นอกไม่ได้
ตายแน่นอน
คือหนึ่งกล้ามเนื้อเราไม่ได้พัก
อ่าใช่ใช่
พอไม่ได้พักปุ๊บเหมือนเราไม่ได้พักอะอะไรเราก็ไม่เจริญเติบโต พอมันโดนอีกแล้วพรุ่งนี้ก็โดนอีก
อืมอืมเข้าใจ
โดนอีกโดนอีก มันก็อยู่แค่นั้นนะอืมถ้าเราพักมันจะมีวิเวลาการสร้าง
อ่าพอการการซ่อมแซมมันนะอยู่
เออ ประมาณนั้น
พี่อาจารย์เล่นเล่น
ผมไม่เล่นขานี่เรื่องจริง ปุ๊กทุกคนนะเล่นขาแบบหนักมาก น้องน้องที่นู่นเนาะเล่นขานี่หนักมากเลย
ใครคนไหนคนไหน
อ่าที่ที่อยู่ปทุมวันด้วยกันอ่ะแต่แต่อกเขาไม่ได้ใหญ่นะเขาไม่ได้เล่นเล่นอกเล่นบ้าเปล่าแต่อกผมมันเล่นหนักมากแต่ขาเนี่ยสิบ
อ๋อ
ห้าครั้งละห้าเต็มที่แล้ว ไม่ไหวเจ็บเออ
กลัวเล็กเด็ก
เออ แต่ต้องเล่นนะการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีนะ
อาจารย์
เล่นดีนั่งไม่ได้
ผมคิดว่า leg day อาจารย์ไปเล่นแบบ cardio ดีกว่าไปไปวิ่ง
อืมใช่ใช่
เพราะคอเหอะถ้ามันมันกลัวถ้ากลัวมันก็อย่างนั้นนะมันแค่ขาเดียว
เออ
เฮ้ยไปกับอาจารย์นนท์เนี่ย
อะไรนะ
ไปกับอาจารย์นนท์เนี่ย
จานนวิ่งเหรอ
อาจารย์นนท์วิ่งวิ่งทุกวันเลย
เออ
โอเคนะ
โอเคเนาะ
คำถามสุดท้าย
เอาคำถามสุดท้ายปิดปิดท้าย
อ่าถามสุดท้าย
ไม่มี
เดี๋ยวเราไปกินข้าวไม่ทันนะ
อ๋อไอ้ที่อยู่ในของมึงปะ
ใช่
แล้วเราจะกินข้าวทันไหมนี่
อ่า น่าจะทันนะ น่าจะทัน มีอะไรจะฝากบอกกับ นักเรียนไหมครับ ทั้งรุ่นที่อยู่ตอนนี้แล้วก็ รุ่นใหม่ที่จะสอบมาสิบสี่นะครับ
รุ่นที่จะมาใหม่ใช่ไหม อ๋อ
ล่าสุด
ก็คือบอกทั่วๆไปใช่ไหม
อะไรก็ได้อาจารย์
อะไรก็ได้ใช่ไหมก็คือก็จะอยากบอกให้นักนักศึกษาเรียนนักศึกษาดีกว่าเนาะเราระดับอ่านี้แล้วก็เรียนนักศึกษาเนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่น รุ่นที่อยู่แล้วกับรุ่นที่เข้ามาใหม่เนาะก็คือว่าหนึ่ง อ่าเรื่องการเรียนเนาะการเรียนแล้วก็การแบ่งเวลา อ่าการแบ่งเวลาแล้วก็การมีวินัย
ครับผม ครับผม
อ่ามีวินัยเนาะมีวินัยในการเรียนทุกอย่างนะครับมีวินัยเนี่ยเราเราจะติดตัวไป ถึงเราทำงานเลย เออบางทีอาจารย์เขามาเข้มงวดเฮ้ยเรา
อืม
แต่งรองใส่รองเท้าทำไมเราไม่ใส่รองเท้า ทำไมเราลากรองเท้าแต่มาอย่างเงี้ย
<laughs> แล้วแต่
จริงๆอาจารย์เขาไม่ได้แบบเฮ้ย ไม่ใช่อาจารย์เขาจะไม่ว่าโดยการด้วยเขาเรียกอะไรนะว่าโดยแบบ
แบบว่า เตียน
อ่าติเขาติเตียนเฉยๆเนาะฝึกเขาฝึกเรานั่นแหละ
อ่าอ่า
อ่าก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เราอะพ่อแม่ตีเราเนี่ย เขาไม่ได้หมั่นไส้เราหรือจะตีเราตีเราคิดเฉยๆ อ่าก็เหมือนอาจารย์นี่ทำไมเราใส่รองเท้าแบบนี้มาเหมือนเขาจะฝึกวินัยเราถ้าเราไปเข้าสู่โรงงานอุตสาหกรรมเนาะ
อืมเข้าใจพอพอเข้าใจอยู่
อ่า ยูนิฟอร์ม
อ่า
ไอ้อะไรนะเรื่องวินัยการทานข้าว
จำได้เลยตอนไปญี่ปุ่น
อ่าการอะไรพวกเนี้ยยิ่งทำงานที่ญี่ปุ่นยิ่งกว่าคนไทยอีก
อ่าอ่า คนนี้ที่คุณไทย
เขาระเบียบ
วินัยนะ
อ่าวินัยเขาเขามาอันดับหนึ่งเลยแล้วก็อ่าฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเราเรียนเนาะเรามีแลบเราเรียนแลบอยู่แล้วหนึ่ง safety first อ่า safety นี่สำคัญ
อันเซนไหน
ลำดับหนึ่งเลยเรื่องการอ่าความปลอดภัยในในการทำงานเนาะ
ครับ
อืมอยากจะฝากประมาณนี้เนาะเรื่องวินัยเนี่ยมีวินัยเนี่ย เราก็สามารถทำงานกับอ่าคนทั่วๆไปได้หมดแหละเออการมนุษยสัมพันธ์เออมนุษยสัมพันธ์ที่ดี
ครับมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีด้วย
อ่ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีผมลืมตรงนี้เนาะ
คอมมิวนิเคชันไม่มีอะไร
อ่าคำเนี้ยแน่นอนแหละเราต้องมีมนุษยสัมพันธ์ในเวลาเราทำงานเนี่ย ก็เหมือนเราเราเรามาเรียนเนี่ยเราไม่รู้จักกันเลย ใช่ไหมเรามากันคนละที่เราค่อยมารู้จักกันเนี่ยเขาเรียกมนุษยสัมพันธ์
รู้จักนี่มาก่อน
อ่ามนุษย์คือสัตว์สังคมนะเรารู้จักกันมาก่อนใช่ไหม
รู้จักกันมาก่อน
จบมาที่เดียวกัน
ไม่คนละที่
ก็ประมาณนี้นะฝากไว้ประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องที่เข้ามาใหม่
โอเค
วินัยสำคัญสุด
ครับ
โอเคครับ
ครับ
โอเคจบคลิปเลย
ก็ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผมยินดีครับยินดี
ขอบคุณที่แบบเสียสละเวลา
ขอบคุณมากครับ
ครับกลัวเราจะกินข้าวไม่ทันด้วยเนี่ย
เนี่ยไม่ไม่ได้กินแน่นอน
เพราะผมหน้าบ่ายผมว่าไง
ไม่ได้เลย
เออ บ่ายผมว่างผมไม่ไม่ติดอะไรอยู่แล้วไงก็เลย กลัวเราไม่ทันอย่างเดียว
โอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค